ตวงตั้งเตาวันนี้เสนอเมนูสลัดไก่ฉีกสไตล์จีนค่ะ เป็นสลัดที่ทำง่ายๆ แต่อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่การนึ่งอกไก่ก่อนนะคะ ล้างเคล้าเกลือให้เรียบร้อยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก่อนจะเอาไปนึ่ง เราก็จะปรุงรสค่ะด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทย แล้วเราก็จะมีเหล้าจีนค่ะ มีต้นหอม มีขิง ทุบ สองแผ่นวางไว้ข้างล่าง แล้วก็จะมี อกไก่ของเราแบบนี้ เอาไปนึ่งในน้ำเดือดค่ะ ประมาณ สิบห้า นาที จนกว่าอกไก่จะสุกค่ะ น้ำเดือดแล้วเราจะเอาอกไก่ลงไปนึ่งค่ะ นึ่งเป็นเวลา สิบห้า นาที หลังจาก สิบห้า นาที อกไก่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว ว้าว หลังจากนั้นเอามาฉีกเป็นเส้นเตรียมไว้ได้เลย เราก็จะลวกก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ค่ะ ลวกจนนิ่มใช้เวลาประมาณต้มไปประมาณ สัก สิบ นาที ลองชิมดู ถ้านิ่มแล้วเป็นใช้ได้ค่ะ ตอนนี้เรามาทำน้ำสลัดสำหรับสลัดไก่ฉีกวันนี้ค่ะ มีน้ำตาล น้ำส้มสายชูหมัก พริกเซี่ยงไฮ้ มีน้ำมันงา มัสตาร์ด น้ำซุปค่ะ น้ำซุป น้ำสต๊อกไก่นี้เอาจากน้ำนึ่งอกไก่มาก็ได้ค่ะ ในสูตรนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นซีอิ๊วของ Madame Tuang ค่ะ ถ้าใช้ซีอิ๊วยี่ห้ออื่นรสชาติแตกต่างแน่นอนค่ะ ซีอิ๊วของมาดามไม่ใส่ผงชูรสไม่มีสารกันบูด หมักจากธรรมชาติค่ะ เราจะใช้ซีอิ๊วขาว สี่ ช้อนโต๊ะ น้ำสลัดเนี่ยสามารถที่จะตวงชั่งวัดตามที่สูตรที่ให้เลยได้ค่ะ จากนั้น เอาตั้งไฟค่ะ ต้มให้น้ำตาลและส่วนผสมละลายเข้ากันดี ตอนนี้น้ำสลัดเดือดแล้วใส่กระเทียมค่ะ หลังจากนั้นเทพักไว้ให้เย็นก่อนเอาไปเสิร์ฟค่ะ เราก็คั่วงาค่ะ เอาไปใส่ในน้ำสลัดค่ะ นี้งาคั่วของเรานะคะ เริ่มมีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็สีเริ่มสวยงาม พอค่ะ ปิดไฟได้เลย เราก็เทงาลงไปผสมในส่วนผสมของ น้ำสลัดเล็กน้อยค่ะ แล้วที่เหลือเทผักไว้ เราจะล้างผักสำหรับทำสลัดไก่ฉีกด้วย King Stella เวทก้านะคะ ก็จะเป็นผงล้างผักและผลไม้ค่ะ มีส่วนผสมของอะโลเวล่าหรือว่านหางจระเข้ค่ะ และหนึ่งซองเนี่ยใช้ได้ถึง ห้าสิบ ครั้งค่ะ สามารถขจัดไข่พยาธิบนใบผักได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะแช่ผักหรือผลไม้ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที แล้วหลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำเปล่าอีกหนึ่งครั้งค่ะ เพียงแค่นี้ก็สะอาดสะดวกใจในการบริโภคค่ะ เราจะมีผักชีกับต้นหอม แครอทซึ่งเราจะเอามาซอยเป็นเส้น แตงร้านค่ะ เราจะไม่ใช้ส่วนของเม็ด เม็ดจะทิ้งไป ส่วนของผักเนี่ยเราเลือกเฉพาะใบที่เป็นอ่อนนะคะ ใบแก่เนี่ยก็จะมีผลต่อรสชาติที่จะทำให้สลัดของเราเนี่ยขม เราจะใส่ ต้นหอมผักชีลงในน้ำสลัดของเราค่ะ ตอนนี้มาประกอบร่าง ประกอบร่างเป็นสลัดค่ะ สลัดไก่ฉีกสไตล์จีนค่ะ เป็นสลัดที่ทำง่ายๆ แต่อร่อยมากๆค่ะ น้ำสลัดเนี่ยจะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ เผ็ดๆ เล็กๆ จากพริกเซี่ยงไฮ้ค่ะ ผักต่างๆเนี่ยก็จะให้ความกรอบ โดยเฉพาะผักที่แช่ตู้เย็นมาค่ะ กรอบมาก ครบรสมากๆค่ะ อร่อย ลองทำกันดูนะคะ สลัดไก่ฉีกสไตล์จีนค่ะ อันนี้ขอฝากเอาไว้เลยนะคะ รับรองความอร่อยค่ะ อยากได้เมนูอยากได้สูตรอะไรก็คอมเมนต์มาค่ะ วันนี้ตวงตั้งเตาลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของ Madame Tuang แล้วก็ King Stella เวทกาด้วยค่ะ บ๊ายบาย